วนดี วำเข้าไปเลยดิ โอ้ย มึงจ่าฟอง จริง
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดจะพาทุกคนไป หมายปลากัดพิเศษมาดูกันว่าพิเศษยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ตามมาเลย จะไปจากเพลง นี่แต่กา โอ้ยน้ำแห้งกันแล้วมึงจ่า มาได้ดิ มึงจ่าน้ำแห้งกัน เฮ้ยมึงจ่าน้ำมีฟองมึงจ่า น้ำมีฟองน้ำมีฟอง มึงจ่า ไม่ดี ช้อนมั่วไปก่อนนะ ปั๊มเข้าไป
เหยียดลงวัมไปแล้วทุกคน
เฮ้ย
บังหมัดว่าดังวัมไปเลยแต่
จริง ช้อนมั่วมึงเห็นว่าสู้หาฟองไม่ได้ เนาะ เนี่ยได้ลูกมัน ในวังนี้เบอร์บางจาก็รู้ โอ้โห
รู้ฤทธิ์เดชมันดี
ว่ามียุง นั่นน่ะมาเดินมาที่หน้าแล้วมึงจ่า แต่วังนี้มีน้ำดิกิตเนาะ เอาอะไรที่ว่าก็หาฟองพบก่อน
เอาวะ ได้
เจอแล้วเจอแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ดิ เดี๋ยว ก่อนเจอยำเข้าไปก่อนนักทิ้งก่อน
ไม่ได้ตีเหรอ เลยไปนั้น
ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เจอ ครับผม เอ้ย โอ้มันร้องได้เพลงนั้นได้พวกนี้เว้ย โอ้ยดังแล้วไปมึงเห็น <laughs> โอ้น้ำลึกกันมึงเจอบ่อนี้ เดี๋ยวพวกฟองก่อนทุกคนเดี๋ยวไม่ตายได้
ให้พวกกองก่อน
มัน
ไปเดินดูกองก่อน
แต่ว่ายามนี้มึงเห็นไม่แน่ใจมีฟองไหมมึงเจอ แต่ว่าที่รู้ๆยุงเยอะนั่น เงียจะทนให้ได้ถึง8 นาทีพอไอ้พี่ ไม่รู้เลยเคยไปช้อนนี่ไงมัน ทุกคน เจอไหม ถ้าเจอเรียกนะ เห็นว่าจะไปทางขอบๆไปแต่ว่าวันนั้นมันเจอวดกลางๆ บอกเลยปลากัดที่นี่เป็นปลากัด พิเศษพิเศษ แล้วก็สวยด้วยคุณจ๋าเนาะ เดี๋ยวทุกคนเห็นนะคนจะอึ้ง ทึ่ง จึ้ง นึ่ง มันเด็ดที่ว่ายุงนี่ขอบแล้วก็เป่าไม่ไปด้วย ยุงหัวเหลืองนี่ของแท้ นี่ตอนนี้เราเดินหาอยู่3 วันแล้ว ไม่เจอหวนดี วำกันไปเลยดิ โอ้ยมึงกาฟอง จริง เจอ ได้มึงกายเลยไหมมาเลยอ่ะ พิเศษ เงี้ยตักมั่วๆแล้วก็พบฟอง ใส่ถุงมึงกา
รางวัลเลย
วำเลยมึงกา
เอาไปแจกเด็กได้เงี้ย
จริงเหรอ พิเศษมากมึงกาแล้วสวยนี่มึงกา
มามันช่วยดี
ในนั้นทุกคน งั้น
พิเศษที่มันย่นเกียบทุกคน
โอ้ย นี่มันเก็บเหรอ เอาใส่แป้งเขาเลย
นั่นน่ะมันย่น
เห็นเลยไหมตักมั่วๆพบฟอง ไม่พือเราพบแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปฟองนี่เดี๋ยวได้
ตามไหม
พอมันแล้วไม่เห็นเอาตักใหม่
ปลากัดย่นเกียบ
ปลากัดเงินเกียบ แต่เจอฟองให้บอก พอช่วงปั๊บฟองแตกเลยเมื่อกี้ พอฟองแตกปั๊บก็วำก็ได้เลย
กับย่นเกียบ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าไม่เจอฟองมันก็ไม่ได้เนาะแถวนี้เนาะ ไม่ใช่ธรรมดากันนะทุกคนเนาะ หาอะไรที่หาอะไรที่มันจะ หายพบฟองดิ นี่พอไม่พบฟองไม่ได้จริงนะ แต่ว่านี่มันเงียบอดทนมากแล้วมันจะ เดี๋ยวเชื่อแล้วมันขอบ ขอบเหรอ กลางๆนี่มีแน่ เอ้ยแต่ว่ายุงขอบหยาบทุกคนเหรอ อ๋อมึงจะ ผมจะไม่ไหวแล้วนะพี่ ผมขอรักฟองก่อนดิ
ก่อนจะนั่นพบพงก่อนที่
นี่เหมือนเราลงมาทรมานตัวเองเลยทุกคน ดีแล้วบางนั้นไม่มา
บางวันเราเป็นลมพิษเหรอ
ใช่ถูกยุงขบ ตรงนี้น่ามีนะไม่น้อยงมเข้าไป
มองเข้าไป
งมเข้าไปดูดิ ไม่มีมั้งจ้ะ โอ้ยใส่แขนยาวก็แล้ว ยังโดนเลยนะ
ก็ไม่อยู่
ไม่อยู่เลยนะ ขึ้นหนึ่งคอ
ลูกเชื่อบอกไว้
ของแท้ สักควงนี่มึงจ้า
หาอยู่ดิ
ทุกคน4 นาทีเลยมึงจ้า ทนไหม โอ้ย แล้วผมต้องหาเจอแหละ ถ้าไม่เจอผมขึ้นหน้าโอ้ยผมขึ้นหน้าปกไม่ได้นี่วมเข้าไป กดสวยๆมันสวยนะมึงจ้า อุ้ยลูกมัน ซอกแซกเลยมึงจ้า เนี่ยเราต้องเดินมาที่คนไม่เดินดีดิวอมเข้าไป นี่เหมือนเดินมาที่คนไม่เดินดี ลองแลเผื่อพบ ไม่ยอมไม่ยอม ผมสู้ๆโอ้โห อย่าบอกว่าพวกนี้มันเดินเข้ามาถึงนี่เลยนะ จ้า โอ้ยน่าได้เมียแต่เมีย นี่พวกนี้มันเดินเก่งมากเลย นี่มันจ้าพวกนี้เดินเข้ามาถึงนี่เนาะ สุดยอดจริงพวกนี้ เนี่ยมึงจ้าเห็นเข้ามาที่รกแล้ว ยุ่งครับทุกคน นี่ทุกคนเห็นเข้ามาป่าไม่ทนแล้ว อะไรยุ่งหัวเหลือง น่าจะได้รับควงเนี่ยเอาตา พี่อดทนเข้าไว้เอื้อตากระเพองมเข้าไป อย่าไปยอมเอา งมเข้าไปโหเจอควงแล้วดา มันแต่ว่าควงแตกจับก่อน ไม่รู้จับก่อน งมเข้าไป โอ้โหได้ตัวเมียตัวเล็ก ไหนลองในตรงนี้ก่อนที่ขอบนี่พี่ โอ้ยของจริงพี่ ได้พี่ตัวเล็ก ตัวเล็กพี่ ใช่พี่ เป็นไงพี่ เจอจริงไหม ไอ้ชัวพี่ไอ้ชัว ผมกำลังรอพี่อยู่ ตัวเล็กไหมพี่ ผมก็
ไม่ร้อยกันนะตัวเล็กเอง
ไม่รอยแล้วเหรอ
ตัวเต็ด
ให้รอยที่พี่ สักตัวตา ไม่มีเลยเหรอ มอมกันไปเลยดิ เดี๋ยวพี่ผมเข้าไปในนั้นมันเลย
วำกันเลย
โอ้ย ไม่ได้พี่ หมดแล้วเหรอ
ยุ่มกันเลย
ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมจริงเหรอ
ยุ่มกันเลย อย่าไปยอมมันจมลูก
ลูกมันพี่ลูกมัน ที่ผมยอมนี่ผมเริ่มคันแล้วพี่ นี่ก็ไม่เจอหัวด้วยวันนี้ผมเริ่มคันแล้วพี่
วำก็ไป ได้ลูกเรา
จริงเหรอ โอ้โหพี่ ลองอีกไหม
วำก็ไป
FC ของแท้
วำก็ไป
วอมมาเลยวอมก็เราเอา ได้เลย ระดับบางเกียรมาไม่ได้พลือ
ได้ลูกเราลงเลย
จริงเหรอตายนี่ ตายนี่พี่ โอ้ยเจ้าฟองมันกาฟอง เนี่ยฟอง
แล้วมันหยบอยู่เปลือ
อันน่ะอันน่ะ
ตัวพอดีเลย
อันน่ะอันน่ะ
ไหนอะบังเอียด
ไหนๆก็มาแล้วได้กี่ตัวเนาะ
เหยียดก่อนนะ
ไหนบังเอียดเขาเล่นอ่ะ
เอาพี่เอามึงจะเอา
เอา
ได้ไหมอยู่ไหมมึงจะเอา
นั่น
ได้ฟองแล้วมึงเห็นว่าอยู่เอา
เอาโหวตนั่น
วอมเข้าไป
เอาวำก็ไป
วอมเข้าไปได้ไหมมึงจะเอา นอโอ้ยโยยมึงจะเอาตัวนี้
ใหญ่ๆตัวนี้
หุยหุย
วำก็ไป
หุยมึงจะหุยเยยเยยเยย
ชูมือชูมือ
เยยเยย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอาใส่ตรง
หุยหุย อันน่ะหุย ผมกาเอ้ย
วำก็ไป
เฮ้ย
วำก็ไป
กลับบ้านได้จะเป็นจริงๆสวย
บังเอียด
ตัวใหญ่